บัดนี้ข้อยก็สิได้เฮ็ดคลิปแบบยาวๆซะดอกข้อยเมื่อยหลาย ผู้ใดมาขอกำลังใจก็ให้เวลาจักมื้อสองมื้อเด้อ เจ้าก็มาเบิ่งข่อยจักคลิปสองคลิปก่อนเด้อข่อยค่อยสิไปบัดนี้ปกติบ่มาปึ๊บข่อยไปปั๊บโลดตัวข่อยข่อยย้านเขาอั่นข่อยย้านเขาเจ้าอั่นเครียดนะนะข่อยย้านเขาเจ้าเขาเจ้าก็จะต้องการกำลังใจเนาะ ก็อยากไปซอยเหลือกัน บัดนี้บ่แม่นตัวนี่ว่ามันเมื่อยเมื่อยคักบัดนี้สิเฮ็ดคลิปยาวๆแล้วต่อไปสิมาเบิ่งเอาความสมัครใจโลดน่ะนะ ว่าแต่มาให้กำลังใจกันคนละสองสามนาทีก็ดีใจแล้วพี่น้องบ่แม่นว่าให้บังคับให้เบิ่งจนสุดดอก <laughs>
ข้อยว่าแม่นอยู่นะข้อยเบิ่งหลายช่องแล้ว
ต้นสะเดาตัวนี้ นี่
หรือมันตาบ่ดีบ่หรือจั่งใดแต่ว่าข้อยซิมเบิ่งมันขมขมอยู่เดะ แม่นอยู่บ่ฮึข้อยว่ามันแม่นอยู่ล่ะข้อยเบิ่งอั่นช่องหมู่เนาะ หลายช่องอยู่ใน YouTube นั่นล่ะ ข้อยว่ามันแม่นอยู่นั่นล่ะหรือแม่นผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกข้อยเด้อแต่ว่าข้อยกินแล้วล่ะ ขมปี๋โลด
แม่ตัวนี้โอ้ยบักหลาแม่ โอ้ยมาปากตัวสวยอยู่สิแจกเบิ่งนี่โอ้ยยอดงามๆเด้อเนี่ย พุ่นน่ะยอดงามๆเอออัวเลยนี่ ยอดงามๆเลยต้นสะเดาเพิ่นนี่ ยอดงามๆเลยนี่ต้นสะเดาเนี่ยอ้อ เข้าท่า เบิ่งนำเพื่อนนำ YouTube นั่นล่ะ เบิ่งนำช่องหมู่อื่นๆนั่นล่ะเขา โซ่ผักนั่นผักนี่ให้เบิ่งก็เลยหูเนาะโอ้เฮียนเฮาก็มีคือกันตัวนี่ว่า ดีดีดีอะ สิหาเบิ่งช่องหมู่หลายๆล่ะสิได้ฮู้ผักกินได้
ข้อยก็หาซิมเบิ่งเบิดล่ะนำเลาะเรือนข้อยนี่ อั่นผักหยังเป็นกลิ่นหยัง ถ้าแม่นตายหรือว่าปากเบี้ยวก็ อั่น ข้อยสิแจ้งข่าวดอกเด้อ <laughs> หาซิมไปทั่วเด้อข้อยติดนิสัยนะ หาซิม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 เบิ่งอันนี้รสส้มรสขมอิหยังนั่น
ผักเสี้ยนฝรั่ง ก็เด็ดยอดมันออกเที่ยมันเกิดเพิ่นว่าให้เด็ดยอดข้อยก็เด็ดนำ อ๋อเป็นหมากแล้วตัวนี่ นี่เป็นหมากแล้ว อืมเป็นหมากแล้วลดลงเด้อลูกเด้อ อืม เป็นหมากจักหน่อยก็แห้งนะมันหล่นลงขูลงเนาะ ผักเสี้ยนฝรั่งนี่ดีดีดี เป็นหมากเอาเปาะแล้วนี่
พิษแต่มีทากถ้าบ่มีทากสินั่งอยู่ใต้ร่มไม้นี่ ทากน้อยมันคือปลิงนี่แหม ดึบดับดึบดับเหนียวเหนียวซะข้อยก็ย้านตั่วเนาะ แต่สิให้มานั่งซะแท้หนาวเด้อบัดอากาศเนาะ ลมเย็นเป็นตานอนวันอยู่ มานั่งนี่ก็ย้านผู้บ่าวมาอั่นหลอยดากเอา จักแล้วเนาะบัดเที่ยหามีผู้อยากลอย ข้อยก็เว้าไปซื่อๆนั่นล่ะก็สิบ่มีดอกผู้ใดมาลอย แต่ถ้าบ้านเฮาบ่แน่ล่ะซุมื้อนี้โจรผู้ร้ายมันหลายเนาะ ตาย้าน เบิ่งข่าวซั่นดอกหวา เท่าที่เบิ่งข่าว เบิ่งใบไม้ต้นคืองามแท้นะ เขียวอ่อนงามงาม เบิ่งต้นไม้มีสามสีเด้ เขียวแก่เขียวปานกลางแล้วก็เขียวอ่อน เออ งามแท้ล่ะ โอ้ยแมงอีหยังนี่มากัดคนนี่ คือแมงขี้นากนี่แต่คือกัดเจ็บคักแท้เนาะบัดนี้ปานยุงเหี้ยนบ่เหรอ บ้านเฮาเอิ้นเหี้ยนเด้นี่ โอ้ขนาดลมปานนี้ก็เลยก็มีเหี้ยนเนาะ จังว่าลูกชายข้อยออกบ้านบ่ได้เลยเด้บักแก๊กอะ มันบ่มักเลยนอกบ้านนี่ถ้าบ่มีหิมะจ้างมันก็บ่ออกมา มานอนอยู่ในห้องแอร์พุ่น มานอนอยู่ในห้องแอร์พุ่นเด้อบักแก๊กอะ ออกมาแล้วแมงไม้เจาะหูมันหนามันขนหลายเนาะมันรำคาญตะลิตนมันมันเก็บหูมัน แจ๊ก งามเนาะต้นอันนี้เนาะดอกไม้ยามนี่ ถืกฝนนั่นตัวนี่เพิ่นก็ซัดขึ้นอย่างงามเลยเนี่ย อ๋อสีเหลืองก็มี สีเหลืองก็มีตัวนั้นงามตัวนั้น สีเหลืองก็มี ตัดดูโพดเนาะหญ้าไหม สี่มื้อเท่านั้นมันถืกฝนละมั้งเนาะมีฝนมีแดดมามันก็เกิดขึ้นไวเนาะ สี่มื้อมื้อที่ห้าเพิ่นก็มาตัดโลดเนาะจ้างเด็กน้อยมาตัด ข้อยก็มักมานั่งข้างนอกบ้านนี่แหละ ถ้าบ่ได้จับโทรศัพท์ก็ย่างออกมาเล่นกับบักแก๊ก มาหาฟังเสียงนกจ้างเขาตัดหญ้าแต่ว่าในนี่เอาไว้แต่ปลูกของเนาะบัดนี้เจ้าของขี้คร้านบัดนี้เบิ่งนี่ เจ้าของก็สิได้มาตัดออกตัวบัดนี้โอ้ ว่ามันแนวตัวนี่จงไว้นี่ ห่มใหญ่ใหญ่ตัวเนี่ยแต่ห่มใหม่นี่ก็เลย พิษแต่มีถากแต่ นี่เอ็นมันก็สิยืดออกมาแน่นี่ เนี่ยเอ็นยืดไปนะ เฮ็ดแทนอันนั้น เฮ็ดแทนอัน เอาไปเฮ็ดแทนใบยะนางเนาะจากแกงหน่อไม้แกงอีหยังนั่น เขียวคือกันแล้วก็เป็นสมุนไพรน้ำดีคือกันข่อยใส่ตอนนี้ละข่อย ป้าหญ้าเอ็นยืดนี่ ใบงามงาม นกมาตอดก็ไผ่ข่อยเนาะ เกิดอยู่ด้วยล่ะพี่น้อง โธ่นี่ก้อยนี่ละมัวมาให้ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะที่ลงคลิปไปไว้นั่น ถ้าผู้ใดเห็นคลิปเก่าข่อยน่ะเนาะมัวมาให้ตั้งแต่เดือนหนึ่งนั่นล่ะ นี่เกิดได้ซ้ำนี่แหละเป็นนอเป็นแหนงออกใบมันสิร่วงก่อนเนาะ บัดนี้กระเทิงนกนกจกน้ำมันล่ะ บัดนี้เห็นบ่แตกขึ้นแล้วได้ผลแล้ว ต้นพริกต้นแอปเปิ้ล คือฝนสิตกบัดหนึ่งนี่เด้อบัดนี้ ขึ้นไว้ได้หญ้านี่เนาะตัดนี่มือที่สองนี่ล่ะนี่เห็นบ่ อ้อนี่ หลากเนาะ น้อยๆปอแปะงามคือกันตัวนี้ สีมาเอ็นสีชมพูสีเหลือง ของเพื่อนบ้านดอกว่าเจ้าของมาลอยทายน้ำเขา มันงามเนาะนะ โอ้ไปตะปลูกอยู่มันซื้อไว้อีหยังล่ะเฮ้ยนี่ เดี๋ยวไปหามาปลูกอยู่นี่ นกหลายเนาะหลังบ้านได้ไหม